วันนี้เราจะมาพูดถึง Google Chrome สีดำอ่าบางคนบอกอยากให้เป็นสีดำทำยังไงอ่าบางคนบอกอยากให้เป็นสีขาว โทรศัพท์บังคับให้มันดำแล้วมันดำหมดเลยแต่ว่ามันมาดำที่ Chrome ด้วยไม่อยากให้ Chrome มันดำทำไงเออครับผมพี่อยากได้ดำได้ขาวอันนี้แล้วแต่ตามใจเออนะรวมไปจนถึงอยากให้มันดำเป็นเวล่ำเวลาอย่างที่ระบบมันทำมันปกติมันก็ทำตามระบบนะถ้ามันเป็นนะเอามาไม่รู้สิเอาบางคนบอกว่าทำไมทำ Google Chrome เป็นสีดำแล้วมันไม่ดำอืมมันไม่ดำนี่มันไม่ดำยังไง <laughs> คุยก่อนนะเดี๋ยวคุยกันก่อนอันนี้ต้องคุยกันก่อนนะแม่เอออ่านะอันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราจะไปตั้งค่าให้มันดำมันขาวยังไงใน Google Chrome นี่อ่ะ Google Chrome Google Chrome คืออะไรเออมันเป็นเบราว์เซอร์พี่มันก็เหมือน Google นั่นแหละก็ Google นั่นแหละมาโถเอ้ยเวลาเราจะ search หาอะไรเนี่ย ใช้ Google Chrome น่าจะดีกว่ามันไม่เกะกะนะเออใช้แถบ Google แล้วมันเกะกะเกะกะโอ้โหเป็นเส้นยาวเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างงี้โอ้โหเปิดพื้นที่แอปไปตั้งสี่อันเนี่ยเราก็เกะกะเหลือเกินให้ Google Chrome ดีกว่าเอาไว้ search หาของอ่ามาเราก็เข้าไปใน Google Chrome นี่อ่าเมื่อกี้เราไป search หา Google สีดำออกมาอ่ามาอันนี้ไปตั้งค่าตรงไหนยังไงล่ะเออปกติเนี่ย Google Chrome เวลาเปิดเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำแบบนี้เออนะอันนี้เราตั้งค่าจากระบบเราอยู่ใน เอ ห้าสิบ เนี่ยนะมันก็ตั้งค่าระบบให้เป็นสีดำมันก็ดำปุ๊บอย่างที่เห็นเลยดำของมันอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเราอยากตั้งให้มันขาวมันดำทำยังไงอันนี้เราก็ เอานิ้วเราเนี่ยนะแตะลงไปไอ้ตรงจุดแดงๆเนี่ยบางคนอาจจะเป็นขีดๆก็ได้อันนี้มันแล้วแต่เลยว่าของคุณคุณเป็นแบบไหนอ่ะอ่ะมาอันนี้ก็แตะลงไปอ่ะคุณก็จะเห็นคำว่าอะไรคุณก็จะเห็นคำว่าการตั้งค่าอยู่ข้างล่างๆหน่อยนี่การตั้งค่ามันอยู่ตรงนี้นี่กดลงไปบนการตั้งค่าจึ๊ก เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างเสียหน่อยหนึ่งนะพี่นะอ่าเลื่อนไปข้างล่างคุณจะเจอคำว่าธีมนี่นี่ธีมธีมก็คือสีสันเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้กดลงไปบนคำว่าธีม ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกอยู่สามอย่างอย่างแรกก็คือนี่การ นี่ค่าเริ่มต้นของระบบอ่าถ้าเป็นถ้าเราเลือกค่าเริ่มต้นของระบบเนี่ย มันจะดำอย่างที่เครื่องมันบอกให้ดำอ่าที่เช่นอ่าในในใน Samsung เอ ห้าสิบ เนี่ยมันจะสามารถตั้งค่าให้มันดำเป็นเวล่ำเวลาได้เช่นเอ่อดำตอนกลางคืนไม่ดำตอนกลางวันดำกลางวันไม่ดำกลางคืนอะไรอันนี้มันแล้วแต่คุณตั้งเลยคุณจะตั้งไงก็ตั้งมันดำเป็นเวลาอย่างที่ระบบมันทำให้ดำมันดำตอนไหนเราดำตอนนั้นอะไรเงี้ยคือดำตามเวลาหรือไม่ดำตลอดก็แล้วแต่แต่ถ้าไม่อยากให้มันดำตามเวลาที่ตั้งในระบบอยากให้มันดำอยู่ตลอดเวลาคุณก็มากดนี่มันมีคำว่ามืดตรงนี้นี่พี่กดให้มันมืดหรือถ้ามันยังไม่มืด ระบบของคุณตั้งแล้ว มันก็ไม่ยอมมืดมาใน Google Chrome มันก็ขาวอยู่เหมือนเดิมไม่ดำแบบที่ผมทำให้เห็นเนี่ยนะ เออถ้ามันไม่ดำก็ก็มากดให้มันให้มันดำซะ เออนะ ถ้าอยากให้มันดำ ก็มากดตรงนี้มันก็จะดำเออนะ แล้วเราก็จะมีนี่เรื่องความสว่างเห็นไหมอ่า ถ้าคุณไม่อยากให้มันเขาเรียกอะไร ไม่อยากให้มันดำคือมันดำแล้วมัน ไม่ถนัดลูกตาใช้แล้วมันไม่เคยชินก็มากดให้มันสว่างซะแล้วเรากดให้มันสว่างมันก็จะสว่างไงนี่ขาวจ๋องเลยเห็นไหม เออดำไปเถอะพี่โอเคเออเราชอบถนอมสายตานะพี่นะอ่าเราชอบถนอมสายตาเราก็ให้มันดำอันนี้แล้วแต่ชอบตามใจเลยนะพี่นะอ่าบางคนถามว่าทำไมมันมันไม่ ทำไมมันไม่เห็นดำอย่างที่เราเราคิดอ่า เอ่ออันนี้เช่นเราก็ search คำว่าเอาเอาง่ายๆแล้วกันเอาที่เราคุ้นเคยเนี่ยเพิ่งจะพูดไปเนี่ยนะ เอ ห้าสิบ เนี่ยนะก็จะเห็นว่ามันขาวไม่เห็นมันดำเลยเนี่ยมันขาวเห็นไหมมันขาวเออพี่ มันก็ขาวบ้างดีมันก็ไม่ได้ดำหมดหรอกบางทีเราเข้าไปหน้าในหน้าเว็บ เอ่อจะเรียกอะไรดีเนี่ยมัน มันก็ดำอยู่นะแถบข้างบนนี่มันก็ดำมันพยายามดำอยู่อันนี้ต้องต้องดูวิวัฒนาการในอนาคตอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่บางทีมันก็ดำได้ไม่หมดหรอกเช่นเรากดไปที่หน้าเว็บไซต์สักเว็บหนึ่งเนี่ยนะอ๋อมันจะดำไหม บางหน้าเว็บมันก็ดำให้นะอันนี้อันนี้ดำวิอันนี้ดำวิเออบางหน้าเว็บมันก็อาจจะไม่ดำก็ได้เออ เช่นเรากดไปในซัมซุงเนี่ยนะ กดไปในเว็บซัมซุงมันก็ขาวดิมันบังคับขาวอ่ะเข้าใจไหมคือบางทีมันไม่ยอมดำด้วยเหตุคือหน้าเว็บน่ะมันบังคับให้มันขาวเขาเขาทำพื้นเป็นขาวมามันจะดำได้ไง เข้าใจไหมเออพื้นมันไม่ดำเพราะว่า หลายสาเหตุปัจจัยเออนะอ่าเวลาเรา search หามันก็ต้องขาวจ่องให้เราเห็นหน่อยสิเดี๋ยวเรามองไม่เห็นว่ามันคืออะไรมั้งอันนี้ก็ อันนี้ต้องถาม Google แหละเขาเขาอาจจะทำดำในอนาคตก็ได้อันนี้เป็นเรื่องของ Google เขาทำ Google Chrome เขาทำไว้อย่างนี้และที่สำคัญเวลาเราเข้าไปในหน้าเว็บบางหน้าเว็บเขาก็อนุโลมอนุโลมก็ทำดำอะไรเงี้ยมันก็จะดำใช่ไหมอ่าแต่ถ้าบางหน้าเว็บเขา เขาไม่อนุโลมคือเขาบังคับตัวเขาเองไว้ว่าให้เขาขาวเขาไม่ดำเพราะฉะนั้นคุณตั้งดำยังไงมันก็ไม่ดำหรอกเอออันนี้มันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมมันดำบ้างไม่ดำบ้าง มันดำไม่หมดหรอกพี่เออต้องต้องเข้าใจระบบเขาหน่อยนึงนะอันนี้เข้าใจเขาเถอะเออบางส่วนมันดำก็น่าจะพอใจแล้วล่ะประมาณนึงนะอืมถ้ามันมันมันไม่ดำเราก็ไม่ต้องไปดูมันก็ได้แล้วแต่ตามใจ แหมแต่บางทีสาระที่จำเป็นต้องดูมันก็ต้องดูนะพี่นะอันนี้ก็อย่าไปเอออย่าไปซีเรียสเยอะเออก็ต้องรอวิวัฒนาการต่อไปในอนาคตมันอาจจะมีให้มันดำจนอื้อดำจนมองไม่เห็นเลย ถ้ามองไม่เห็นแล้วจะดำไปทำไมเราโธ่เว้ยอ่ะไม่รู้มันเป็นประมาณนี้นะอ่ะประมาณนี้เอามาฝากกันน่าจะครบละสำหรับดำไม่ดำเลยเนี่ยนะอ่ะแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ